สวัสดีนะคะทุกคนก็สำหรับ makeup look ในวันนี้นะคะ ก็เป็น makeup look ที่ฟ้าได้ inspiration มาจาก Kim Kardashian นะคะ เป็นลุคที่คิมได้แต่งไว้ที่งานพรมแดงที่เมืองคานส์นะคะ เป็น smoked wing liner นั่นเองนะคะ ก็ถ้าอยากจะรู้ว่าฟ้าทำยังไงบ้างนะคะ เพื่อที่จะให้ลุคนี้มันออกมาเป็นแบบนี้ก็ไปดูกันต่อเลยค่ะ อันดับแรกนะคะจะใช้ Illuminated Stick ของ เอ็น วาย เอ็กซ์ นะคะ เพื่อที่จะให้หน้าของเรานั้นฉ่ำวาวมากยิ่งขึ้นนะคะ หลังจากนั้นนะคะก็จะใช้ครีมรองพื้นของ Too Faced นะคะ Born This Way สี Warm Beige นะคะ อันนี้ความปกปิดนะคะเป็น Medium to Full Coverage นะคะ บอกเลยว่าครีมรองพื้นนี้เป็น favorite ของฟ้าเลยก็ว่าได้ เพราะว่าความปกปิดมันแน่นนะคะ แต่ว่าพอเกลี่ยแล้วพอใช้แล้วมันดูธรรมชาติมากและดูเป็นผิวมากนะคะ จะเกลี่ยด้วย Beauty Sponge ของ Real Technique นะคะ อันเดิม สำหรับคอนซีลเลอร์ในวันนี้นะคะ ก็จะใช้ Maybelline Pure Concealer Mineral นั่นเองนะคะ เนื่องจากว่าเราจะแต่งหน้า Kardashian เราก็ต้องไฮไลท์มากกว่าเดิมเลยนะคะ ถ้าใครรู้สึกว่าความปกปิดมันไม่เพียงพอก็สามารถทาเพิ่มได้นะคะ ของฟ้าก็จะทาของ Maybelline อีกอัน Instant เอ จี วาย นะคะ เพราะอันนี้มีความปกปิดมากนะคะ จะทาช่วงใต้ตาเพิ่มแล้วก็ช่วงข้างจมูกเพิ่มนะคะ ช่วงปลีกจมูกเพื่อที่จะให้จมูกของเรานั้นดูเรียวมากยิ่งขึ้นนะคะ สำหรับ contour ในวันนี้นะคะ ก็จะใช้ Etude House นะคะ Play หนึ่งร้อยเอ็ด Stick นะคะ ตัวเดิมของฟ้าเลยนะคะ เนื่องจากว่าอันนี้พอเกลี่ยแล้วดูธรรมชาติมากๆนะคะ แล้วก็ติดทนนานมากเหมือนกันนะคะ คิมเคในลุคนี้นะคะ ดูเหมือนจะ contour หนักมากเหมือนกันนะคะ เราก็จะทำตามรูปเลยนะคะ และเนื่องจากว่าจมูกของ Kim kardashian นี่เล็กและเรียวมากนะคะ เราก็จะ contour ให้มัน คล้ายๆกันนิดนึง ให้มันได้ illusion ของความเป็นคิมเคนิดนึง ถ้าสมมุติว่ามันรู้สึกเข้มไปก็อย่างที่เคยบอกไว้นะคะ ก็ทาคอนซีลเลอร์เพิ่มนะคะ มันจะได้ดึงความสว่างกลับคืนมานะคะ หลังจากนั้นนะคะก็จะบรอนซ์หน้าด้วย แอล เอ Girl Pro Concealer นะคะ เพราะว่าลุคนี้ Kim kardashian บรอนซ์มากๆนะคะ ทั้งบรอนซ์ทั้งไฮและทั้ง contour นะคะ คุณแม่จัดเต็มนะคะ จะเซตใต้ตาแล้วก็คอนซีลเลอร์นะคะ ด้วยแป้งผสมรองพื้นที่สว่างกว่าเฉดหน้าของเราสองเฉดนะคะ แล้วก็เซตหน้าด้วยแป้งผสมรองพื้นที่เข้ากับเฉดหน้าของเรานะคะ เกลี่ยทั่วใบหน้านะคะ เพื่อที่จะให้ทุกอย่างมันดูธรรมชาตินะคะ จะใช้วิธีการ bake นะคะ เพื่อที่จะทำให้ contour ของเรานั้นดู sharp มากยิ่งขึ้น และดูชัดมากยิ่งขึ้นนะคะ bake ใต้ตาเพื่อที่จะให้ไม่ให้ตกร่องนะคะ แล้วก็ bake ข้างจมูกช่วงปลีกจมูกนะคะ เพื่อที่จะให้จมูกของเรานั้นดูยิ่งเล็กมากยิ่งขึ้นนะคะ ปัดแก้มด้วย NARS นะคะ สี Torrid นะคะ ในลุคในรูปนะคะ Kim Kardashian มีสีปัดแก้มเล็กน้อยนะคะ ไม่เยอะมาก ช่วงบริเวณโหนกแก้มนะคะ bronzer ที่จะใช้ในวันนี้เป็น bronzer อันนึงที่มีมานานมากแล้วนะคะ ไม่แน่ใจว่าเป็นของแบรนด์อะไรนะคะ แต่ว่าซื้อจากเซ็นทรัลลาดพร้าวนั่นเองนะคะ จะไฮไลท์นะคะด้วยไฮไลท์ของ โอ ดี บี โอ นะคะ เปลือกตาในลุคนี้นะคะก็ไม่มีอะไรมากนะคะ เนื่องจากว่าจะเน้นความ dramatic ที่ใต้ตานะคะ ก็จะ cut เบ้าด้วยสีส้มนะคะ แล้วก็ตามด้วยสีส้มเข้มนะคะ เพื่อที่จะทำให้มันดูมีมิติมากยิ่งขึ้นนะคะ หลังจากนั้นนะคะก็จะทาสีขาวทั่วบริเวณเปลือกตาเลยนะคะ เพื่อที่จะทำให้มันดู soft มากยิ่งขึ้นนะคะ หลังจากนั้นนะคะก็เอาแปรงหัวตัดนะคะ แล้วก็ไปแตะที่สีดำเลยนะคะ แล้วก็วาดตามรูปรูปตาของเราเลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะก็เขียน liner เลยนะคะ เขียน liner ด้วย shadow นะคะ เราจะไม่ใช้ liquid eyeliner นะคะ และพอเราได้ทรงที่เราต้องการแล้วนะคะ ก็เอาแปรงหัวตัดที่มันเล็กลงนะคะ แล้วก็เติมสีนะคะ แล้วก็เพิ่มความ ความเข้มของสีนะคะ blend ออกด้วยแปรงที่เล็กและฟูหน่อยนะคะ เพื่อที่จะทำให้มัน smoky เนื่องจากว่าลุคนี้แบบ smoky มากนะคะ ถ้าสมมติว่ารู้สึกว่า liner มันยังชัดไม่พอนะคะ มันยัง sharp ไม่พอ เราก็สามารถใช้วิธีการ bake ได้นะคะ อย่างที่บอกกันอยู่บ่อยๆนะคะ เก็บรายละเอียดด้วยการเติมสีหรือว่า blend เพิ่มนะคะ และหลังจากนั้นก็จะเขียน inner liner เพิ่มนะคะ เนื่องจากว่ามันเข้มไม่พอนะคะ จะปัดมาสคาร่านะคะด้วย Benefit Mascara The Roller Lashes นะคะ วันนี้จะติดขนตาปลอมที่ไม่หนามากนะคะ ที่จะแบบ ดูธรรมชาตินิดนึงนะคะ แต่ว่าดูเหมือนขนตาเยอะนะคะ เนื่องจากว่าลุคนี้ Kim kardashian ขนตาไม่หนามากนะคะ ดูเหมือนจะปัดขนตาตัวเองด้วยซ้ำนะคะ หลังจากนั้นนะคะก็จะเขียนคิ้วด้วย Brow Pomade ของ mac นะคะ สี Dark Brunette นะคะ สีลิปที่จะใช้ในวันนี้นะคะ เป็นของ เอ็น วาย เอ็กซ์ นะคะ สี Sable นะคะ หรือ เอ็ม แอล เอส ยี่สิบเก้า นะคะ
Got me looking so crazy right now. Your love's got me looking so crazy right now. Got me looking so crazy right now. Your touch got me looking so crazy right now. Hoping you save me right now. Your kiss got me hoping you save me right now. Looking so crazy.